ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ สนับสนุนพวกเราหลอนไดอารี่ได้โดยตรงโดยการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ มึงไปไกลๆเลยนะอย่าเข้ามาเหยียบบ้านกู เสียงของชาวบ้าน ที่ไล่ตะเพิดตาชุม คนบ้าเสียสติประจำหมู่บ้าน ทำให้แกหวาดกลัวตัวสั่น รีบหนีหัวซุกหัวซุน เมื่อก่อนตาชุ่มแกเคยเป็นสัปเหร่อ ชอบเล่นคุณไสยมนต์ดำจนสุดท้ายของที่มีก็เข้าตัวจนกลายเป็นบ้าไปแบบนี้ ชาวบ้านต่างพากันรังเกียจเพราะกลัวของต่ำในตัวตาชุ่ม จะมาติดอยู่กับพวกตน ทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ และไม่ว่าแกจะเดินไปทางไหน ก็จะถูกผู้คนด่าทอ บางก็เขวี้ยงปาข้าวของใส่ ตาชุ่มเดินเตร่ๆมาถึงบ้านของยายน้อย ที่เปิดเป็นร้านขายของ ซึ่งมีชาวบ้านมานั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ไม่น้อย ทุกคนต่างก็หันมามองตาชุ่ม ที่อยู่ในสภาพเนื้อตัวสกปรกเสื้อผ้าขาดวิ่น มีรอยแผลฟกช้ำตามตัว ด้วยสายตาที่รังเกียจ
ยายจ๊ะ ตาชุ่มมา
เออเออ เอ็งรีบเอาห่อข้าวให้มันไปนางนุช
ยายน้อยเดินออกมาพร้อมห่อข้าวในมือ ก่อนจะยื่นให้กับหลานสาว ซึ่งนุชก็รับมา แล้วส่งต่อให้ตาชุ่มผีบ้า ที่รีบคว้าไปนั่งแกะกินอยู่ที่พื้น ตาชุ่มแกมักจะหนีออกมาเดินเตร็ดเตร่เที่ยวไปขอข้าวตามบ้าน แต่ก็ถูกไล่ตะเพิดออกมา มีแต่ยายน้อยเท่านั้น ที่เวทนาสงสาร ยอมแบ่งปันข้าวปลาให้
ทำอะไรน่ะพง
ก็เอาข้าวให้มันไง กินสิวะไอ้บ้าของดีๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย ตาชุ่มผีบ้าที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ค่อยๆหยิบหนอนบนพื้นขึ้นมากิน ก่อนจะทำท่าทางอร็ดอร่อย ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองด้วยความสะอิดสะเอียน แต่ก็ไม่มีใครห้ามปรามเลยสักคน ปล่อยให้ไอ้พงกับไอ้อาจสองนักเลง กลั่นแกล้งตาชุ่มอยู่แบบนั้น พ่อ เสียงร้องตะโกนดังมาแต่ไกล ก่อนที่ป้องจะวิ่งเข้ามาหาตาชุ่มผู้เป็นพ่อด้วยความร้อนรน แล้วรีบปัดห่อข้าวที่เต็มไปด้วยหนอนทิ้งไป ป้องนั้น ไม่เคยถือโทษโกรธชาวบ้านเลยสักครั้ง ที่รังเกียจตนกับพ่อ แต่นับวัน ความเกลียดชังของชาวบ้านก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายพ่อของเขา และกลั่นแกล้งสารพัด ซึ่งป้องก็ทำได้แค่อดกลั้นให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน พอแล้วพ่ออย่ากิน อะไรวะไอ้ป้องพวกกูอุตส่าห์ใจดีแบ่งข้าวให้พ่อมึงกิน <laughs> พวกมึงสนุกกันนักใช่ไหม แล้วมึงจะทำไมวะ อย่างมึงน่ะอีกไม่นานก็คงเป็นบ้าเหมือนพ่อมึงนี่แหละ ป้องที่ทนไม่ไหวอีกต่อไป ได้ง้างหมัดขึ้น ชกไปที่หน้าของไอ้อัดเต็มแรงจนเลือดกำเดาไหล ทำให้อัดเลือดขึ้นหน้าด้วยความโกรธ กำลังจะพุ่งปรีเข้ามาทำร้ายป้อง แต่นุชก็เข้ามาขวางไว้ได้ทัน
พอได้แล้ว ป้อง รีบพาพ่อกลับไปก่อนเถอะ
นุชได้รีบเข้ามาห้ามอาจแฟนหนุ่มของตนเอาไว้เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องไปมากกว่านี้ และได้หันมาบอกกับป้อง ที่ตอนนี้ กำลังจ้องหน้าของอัดอย่างเอาเรื่อง ก่อนที่ป้องจะตัดสินใจ หันมาพยุงผู้เป็นพ่อลุกขึ้นและพาเดินหนีออกมา เย็นวันนั้น นุชได้เดินถือปิ่นโตมาหาป้องที่วัด ซึ่งเธอก็เห็นว่าป้อง กำลังนั่งเหม่ออยู่ที่ใต้ต้นไทรใหญ่ จึงเข้าไปนั่งลงข้างๆทำให้ป้องนั้นตกใจไม่น้อยที่ได้เห็นนุช
เราเอากับข้าวมาให้ แล้วก็ ขอโทษแทนอัดกับพงด้วยนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกเราเข้าใจดีว่าใครๆก็รังเกียจพ่อเรา
แล้วนี่ตาชุ่มอยู่ไหนล่ะ
พ่อไม่ค่อยสบาย เราเลยให้นอนพักที่กระท่อมตั้งแต่กลางวันแล้ว แต่นุชไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เราขังแกไว้ในบ้านนั่นแหละกลัวแกตื่นมาแล้วออกไปข้างนอกอีก นุชพยักหน้าเข้าใจ ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นกลุ่มควันสีดำโขมง ซึ่งมันลอยมาจากท้ายหมู่บ้าน ป้องที่เห็นอย่างนั้น ก็ลุกพรวดด้วยความตื่นตระหนก ก่อนจะรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว โดยมีนุชวิ่งตามไปติดๆ ทันทีที่ป้องมาถึง เขาก็เห็นกระท่อมของตัวเองกำลังถูกไฟไหม้ ซึ่งไม่ไกลกันนาน เขาก็เห็นไอ้อัดกับไอ้พงยืนอยู่ พร้อมถือถังน้ำมันไว้ในมือ เปลวเพลิงสีแดงลุกโชนโหมกระหน่ำ เผาไหม้กระท่อมทั้งหลังไปต่อหน้าต่อตา ทำให้ป้องนั้นร้องเสียงหลงทำอะไรไม่ถูก ท่ามกลางเปลวไฟที่ลุกไหม้ ก็มีเสียงร้องโหยหวนของตาชุ่มที่ติดอยู่ภายใน กำลังถูกไฟคลอกทั้งเป็น เสียงร้องอย่างทรมานของผู้เป็นพ่อ ทำให้ป้องขาดสติทำท่าจะวิ่งฝ่ากองไฟเข้าไป แต่ก็ถูกนุชและพวกชาวบ้านที่ตามมาสมทบจับตัวเอาไว้ได้ทัน ปล่อยกูกูจะไปช่วยพ่อกู ป้องแผดเสียงร้องอย่างคนเสียสติพยายามขัดขืนเพื่อจะเข้าไปช่วยผู้เป็นพ่อให้ได้ แต่แล้ว เสียงร้องโหยหวนของตาชุ่มที่ดังระงมเมื่อครู่ ก็ค่อยๆเงียบไป ทำให้ป้องถึงกับเข่าทรุดร้องไห้ออกมาจนแทบขาดใจ กูไม่ผิดนะ กูไม่รู้ว่าพ่อมึงอยู่ในนั้น อัดพูดเสียงสั่น ก่อนจะโยนถังน้ำมันทิ้งแล้วหนีไปด้วยความกลัว ไอ้พงที่ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พอได้สติก็รีบวิ่งหนีตามไปทันที ปล่อยให้ป้องได้แต่ร้องไห้เรียกหาตาชุ่มผู้เป็นพ่อท่ามกลางสายตาเวทนาจากชาวบ้าน เรื่องราวที่ตาชุ่มถูกไฟคลอกตาย ได้แพร่สะพัดออกไป ว่าเป็นฝีมือของไอ้พงกับไอ้อัด โดยสาเหตุมาจากที่ไอ้อัดนั้น แขนที่ป้องมาชกหน้าของตน แม้จะรู้ตัวการ แต่ทั้งสองก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าตาชุ่ม พวกตนแค่อยากเผากระท่อมเพื่อล้างแค้นเท่านั้น ด้วยความที่อาจเป็นลูกของกำนันสอนผู้ทรงอิทธิพล ทำให้กำนันสอนเลือกที่จะใช้เงินปิดปากชาวบ้าน บวกกับที่พวกชาวบ้านมีอคติกับตาชุ่มอยู่แล้ว จึงไม่มีใครนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ ทำให้ทั้งอัดและพงไม่ได้รับการลงโทษแต่อย่างใด ส่วนป้อง ที่กระท่อมถูกไฟเผามอดไหม้ ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพี่แก้ว ให้มาอาศัยอยู่ที่กุฏิเก่าท้ายวัด โดยที่เขาเอาแต่เก็บตัวอยู่ในนั้นไม่ออกมาเจอใครเลยแม้แต่นุชที่เอาข้าวมาวางไว้ให้ทุกวัน เมื่อถึงช่วงกลางดึก ท่ามกลางความมืดมิดในคืนเดือนดับ มีแสงไฟสลัวจากเปลวเทียน ที่เล็ดลอดออกมาจากกุฏิหลังเก่า พร้อมเสียงสวดบริกรรมคาถา ที่ดังระงมอย่างน่าขนลุก เสียงหมาที่เห่าหอนขานรับกันเป็นทอดๆทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันหวาดผวา รีบปิดประตูหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ปองที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้น ได้นำดินจากป่าช้ามาปั้นเป็นหุ่นตัวเท่าคน โดยมีเถ้ากระดูกผีตายโหง ซึ่งก็คือกระดูกของตาชุ่มผสมลงไปด้วย เขาใช้เลือดหมาดำ ป้ายไปที่ตาทั้งสองข้างของหุ่นเพื่อเป็นการเบิกเนตร พร้อมกับเป่าคาถากำกับลงไป ป้องหยิบรูปถ่ายของไอ้พงขึ้นมา ก่อนจะหย่อนรูปนั้นลงไปในปากของหุ่น แล้วหันไปหยิบกระปุกที่อัดแน่นไปด้วยหนอนไต่ยัวเยีย แล้วเทลงไปในปากของหุ่น พร้อมกับสวดบริกรรมคาถาอีกครั้ง พอง พอง ใครเรียกวะ อะไรของมึงไอ้พง พอง พอง ไอ้พงที่ได้ยินเสียงเรียก แต่พอหันไปมองกลับไม่เห็นใคร จู่ๆ ไอ้พงก็อ้วกออกมา ทำให้ไอ้อัดถึงกับตกใจ เพราะสิ่งที่ออกมานั้น มีแต่หนอนเต็มไปหมด ไอ้พงที่เห็นอย่างนั้น ก็ผงะตกใจกลัวไม่แพ้กัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนกันแน่ ทันทีที่มันเหลือบตาขึ้นมา ไอ้พงก็ถึงกับขนลุกซู่ เมื่อเห็นหุ่นตัวหนึ่งรูปร่างคล้ายคน เบ้าตาลึกโบไร้ลูกตา กำลังจ้องมองมาทางตน ไอ้พงหวาดกลัวจนตัวสั่น ยืนขาแข็ง จะวิ่งหนีก็ทำไม่ได้ ราวกับถูกตรึงไว้อยู่อย่างนั้น หุ่นผีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะใช้สองมือ บีบไปที่คอของไอ้พง แล้วอ้วกออกมาเป็นหนอนนับร้อยตัว ด้านของไอ้อาจ ที่เห็นเพื่อนรักกำลังยืนบีบคอตัวเองจนตาเหลือกก็ทำอะไรไม่ถูก จนสุดท้าย ไอ้พงก็ขาดใจตายล้มพับไป ทำให้ไอ้อัดที่กำลังสับสนและตื่นกลัววิ่งเตลิดหนีไป ป้องเริ่มสวดคาถาอีกครั้ง ก่อนจะหยิบเทียนขึ้นมา ลนไฟใส่รูปของไอ้อัดจนลุกไหม้ แล้วโยนลงไปในปากของหุ่นผี อัดที่วิ่งหนีตะเลิดจนมาโผล่ที่วัด มันหันมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดกลัว ท่ามกลางหมอกควันหนา ที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ
อัด ช่วยนุชด้วย
นุช นุชอยู่ไหน เสียงของนุชที่ดังแว่วมา ทำให้อัดรีบวิ่งตามไป จนมาถึงหน้าเมรุ เขาได้ยินเสียงดังมาจากในเตาเผา จึงรีบวิ่งขึ้นไปทันที
นุชอยู่ในนี้ ช่วยนุชด้วย
ใจเย็นๆนะนุช อัดรีบบอกด้วยความร้อนรน ก่อนจะใช้สองมือ พยายามเปิดเตาเผาเพื่อช่วยแฟนสาว แต่ทว่า ทำยังไงก็เปิดไม่ออก ชายหนุ่มใช้แรงเฮือกสุดท้าย จนในที่สุดก็สามารถเปิดออกมาได้ รุ่งเช้า นุชได้เดินถือปิ่นโตกับข้าวมาให้ป้องเหมือนอย่างเคย แต่วันนี้ เธอกลับพบชาวบ้านหลายสิบคน มายืนมุงกันด้วยท่าทีที่แตกตื่น หญิงสาวพยายามแทรกตัวเพื่อเบียดเข้าไปดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่เธอจะหลุดกรีดออกมา จนเผลอทำปิ่นโตในมือตกพื้น ภาพหุ่นดินอันน่าขนลุก ที่ยืนอยู่หน้าแท่นพิธีกรรมบางอย่าง พร้อมกับศพของพง ที่รอบคอเต็มไปด้วยรอยช้ำ และศพของอาจ ที่อยู่ในสภาพไม่เกรียม นอนเรียงกันอย่างน่าสยดสยอง ชาวบ้านเชื่อกันว่า เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของป้อง ที่ทำคุณไสยเล่นงานไอ้อัดกับไอ้พงเพื่อล้างแค้น จนทั้งสองตายไปอย่างน่าอนาถเช่นนี้ ทำให้พวกชาวบ้านได้แต่กลด่าและสาปแช่ง ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าป้องได้หายตัวไปไหนกันแน่ อาตมาคงมาส่งโยมได้เท่านี้แหละ จำไว้นะโยม ไม่มีใครหนีกรรมที่ตัวเองก่อได้ สิ่งที่โยมทำมันเป็นบาปหนักและมันจะติดตัวโยมไปจนตาย หลวงพี่แก้วได้ช่วยเหลือป้องเป็นครั้งสุดท้าย จากความสงสารที่ป้องนั้นถูกกระทำ ก่อนที่รถจะเคลื่อนจากไป แต่สิ่งที่ท่านไม่อาจช่วยเหลือป้องได้นั้น ก็คือเวรกรรม ที่จะตามติดตัวของป้องไปนับจากนี้ ซึ่งในไม่ช้าก็เร็ว ป้องก็จะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้ก่อขึ้นเป็นแน่ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง หุ่นผีสั่งตายคุณไสยล้างแค้น หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ